วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมานะคะสอนนะคะในเรื่องของการตกแต่งป้ายประกาศนะคะในการรับสมัครคนเข้าทำงานนะคะในองค์กรของเรานะคะตามงาน HR นะคะหรือว่าการบริหารทรัพยากรมนุษย์ของเรานะคะขั้นแรกนะคะเราเข้าไปในโปรแกรม PowerPoint นะคะแล้วก็ทำให้เป็นกระดาษว่างอย่างนี้ก่อนเลยนะคะแล้วก็ แล้วก็เลือกเลยนะคะว่าองค์กรของเราเนี่ยค่ะมีมีสีอะไรนะคะขั้นแรกเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าองค์กรของเราอ่ะมีสีอะไรสมมติว่าองค์กรของเราเป็นสีน้ำเงินนู่นนี่เราก็อ่ะสมมติว่าอันนี้นะคะเป็นสีน้ำเงินตกแต่งเป็นพื้นหลังก่อนนะคะแล้วก็เราก็จะหารูปพนักงานนะคะพนักงานในองค์กรของเราง่ายๆเลยนะคะนี่เป็นการตกแต่งนะคะแล้วก็ เข้าไปที่แทรกเลยนะคะแล้วก็เอารูปภาพนะคะเป็นรูปภาพพนักงานในองค์กรของเราก็ได้นะคะ เราก็หารูปภาพเลยนะคะเพื่อมาใส่ในป้ายประกาศของเรานะคะว่าสมมติเราจะรับสมัครพนักงานต้อนรับนะคะเราก็หานะคะรูปของพนักงานต้อนรับที่เรามีอยู่แล้วนะคะ เป็นพนักงานของสมมติเป็นพนักงาน บริษัทเราก็ย่อนะคะ ย่อเรียบร้อยแล้วก็จัดตั้งเลยค่ะว่าเราจะจัดรูปนี้ไว้ตรงไหนนะคะแต่ว่าอย่าลืมว่าเราต้องมีส่วนว่างนะคะเพื่อเว้นไว้ใส่เนื้อหาว่าคุณสมบัติต่างๆนะคะในการที่เราจะรับบุคคลเข้ามาทำงานเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะเราก็ต้องเว้นไว้นะคะตกแต่งใส่กรอบนู่นนี่นั่นได้นะคะปกติเลย นะคะก็นี่เป็นรูปพนักงานนะคะก็เอามาสักสองรูปสามรูปก็ได้นะคะเดี๋ยว นะคะ ก็อีกสักรูปหนึ่งนะคะ ว่าสมมุติเรารับในจะรับพนักงานในแผนกของแม่บ้านแล้วก็อาจจะมีรูปเป็นรูปของแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้สอดคล้องกับงานที่เราจะรับคนเข้ามานะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะสมมติเป็นรูปพนักงานแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะในการที่เราจะตกแต่งป้ายประกาศอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีโลโก้นะคะโลโก้ของบริษัทเราหรือองค์กรของเรานะคะ สมมติว่าทำเป็นงานโรงแรมนะคะแล้วก็ หารูปโลโก้นะคะของ ของโรงแรมเรานะคะ สมมติ อันนี้เนาะ เราก็จะตกแต่งเลยว่าเราจะทำแบบไหนอะไรยังไงนะคะ อาจจะทำเป็นกลมๆอย่างนี้ ก็ได้ง่ายๆเลยนะคะแล้วก็ ปรับขนาดนิดนึง นะคะเพื่อความสวยเห็นไหม ก็จะได้แล้วก็ในส่วนที่เหลือที่เว้นว่างบริเวณนี้นะคะแล้วก็ไว้ใส่ ว่าคุณสมบัติที่เราจะรับพนักงานเนี่ยเป็นอย่างไรนู่นนี่นั่นนะคะเดี๋ยวก็จะมีตัวอย่างนะคะงานที่เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างงานที่เสร็จแล้วก็เป็นรูปภาพพนักงานนะคะแล้วก็อันนี้เป็นโลโก้นะคะนี่ก็เป็นชื่อโรงแรมแล้วก็เป็น ข้อมูลต่างๆนะคะหน้าที่นะคะเปิดรับแผนกอะไรต้องมีหลักฐานในการสมัครอย่างไรเงินเดือนสวัสดิการเท่าไหร่แล้วก็ช่องทางในการติดต่อกลับเราเนี่ย มีช่องทางอะไรบ้างเราก็แนบไปเลยในป้ายประกาศนั้นนะคะก็ง่ายๆนะคะเลยทีเดียวนะคะก็ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ